สวัสดีค่ะ อันปันทำสวนค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการ บำรุงต้นนะคะ โดยการฉีดยาเข้าลำต้นทุเรียนนะคะ เนื่องจากว่าทุเรียนรู้สึกว่าจะป่วยเยอะนะคะ เราก็จะมาใส่ฮอร์โมนบำรุงต้นนะคะ ไปดูค่ะว่านี่คือต้นทุเรียนที่เราจะใช้ทำการ ฝังเข็มนะคะ ก่อนอื่นก็ใช้สว่านนะคะ เจาะรูเข้าไปนะคะ
เปลือกไม่มี
ต้นหนึ่งก็จะประมาณ3ช่องนะคะ
ต้องข้างบนนะ
ต้นหนึ่งประมาณ3รูนะคะ ใช้สว่านเจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้หลอดนะคะ เพื่อเป็นการนำทาง ยาหรือว่าฮอร์โมนนะคะ เอาเข้าไปนะคะ เอาเข้าไปในลำต้นนะคะ
ตั้งขึ้นหน่อย
เสร็จแล้วเราก็จะเอา
หรอ
หลอดตัวนี้นะคะ เอาเข้าไปที่ลำต้นนะคะ แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะคะ ตอกเข้าไป
ควรจะเป็นค้อนยาง
ควรน่าจะเป็นค้อนยางนะคะ
ถ้าเป็นค้อนเหล็กแล้วก็หัวจะบี้
เสร็จแล้วเราก็รอการผสมฮอร์โมนนะคะ เป็นการผสมอัตรา1 ต่อ 1นะคะ อัตรา1 ต่อ 1 เป็นการบำรุงต้นไปนะคะ เพื่อให้ ต้นได้รับสารอาหารได้เร็วขึ้นนะคะ หลังจากที่เรา ให้สารอาหารทางใบทางรากนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ไปตามลำต้นเลยนะคะ นี่คือตัวฮอร์โมนนะคะที่เราใช้นะคะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ด้วยนะคะ มี2ตัวนะคะที่เราใช้
ปุ๋ยจีนอสสูตร30 20 0 20 0 30 20
เรากำลังดูดฮอร์โมนเข้าไปในไซลิงนะคะ ใช้เท่าไหร่นะคะ
30 ซีซี
ใช้30 ซีซีนะคะ ก็คือต่อต้นก็คือ90 ซีซีนะคะ เพราะเราฝังไป3ที่นะคะ 3จุด
ไม่ต้องบีบ ไม่ <coughs> ต้องบีบเข้าไปอย่างเงี้ย
ส่วนปูไม่มี
นะ
ปูไม่ล็อก ปูไม่มา
ทำไงอ่ะ ใช้ไป
ระหว่างรอนะคะ
อย่างเงี้ย
หมวก
น้องอันอันนะคะ ก็จะช่วยทำงานไปด้วยนะคะ วิธีทำงานของเรานะคะ
ค้อนนะปู
พยายามที่จะพาเด็กมาด้วยนะคะ พาเด็กมาช่วยทำสวนนะคะเพื่อให้เขาซึมซับนะคะ
อ้าวเดี๋ยวรอเข็ม เจาะให้มัน balance มันขยงไม่
แล้วเสียบตะปูเข้านะคะ เสียบตะปูตรงเข้าตรงรูนะคะ ก็จะมีรูอยู่นะคะ อย่างรูก็จะเป็นรูตัวนี้นะคะ เข้ามาตรงรูนะคะ รูตัวนี้ ใส่ตะปูทำไมอะคะ
ล็อกให้มันยามเดินนี่
อ๋อ เป็นการล็อก
แล้วเดี๋ยวพอมันนั่นนะเดี๋ยวก็เลื่อนมีสามรูอยู่เนี่ย
ให้ ไม่ให
เดี๋ยว้ยามันพองก็อัดเข้าไปอีก
ขยับรู ดูหน้าตาเป็นไง
พอยามันลดลงแล้วก็ค่อยขยับตะปูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อ๋อเพื่อไม่
2:47เนี่ย
ใช้ระยะนานไหมคะกี่นาทีคะ
ก็ลองดูเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย2:47เนี่ยว่ามันจะหมดกี่โมง
เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะเราจะรักษาเฉพาะต้นที่เขาอาการป่วยนะคะ
我จะดู มันที่เท่าไหร่อ่ะ
น้องอันอันก็มาคอยดูนะคะมาคอยดู จะคอยถ่ายคลิปอยู่เรื่อยเลยนะคะ
เข็มก็นะ
จะคอยถ่ายคลิปอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวเราจะไปอีกต้นหนึ่งนะคะ